สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราก็จะมารวบรวมนะครับข้อมูลที่ได้มาจาก quest ของ Caribert นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันได้เปิดเผยข้อมูลอะไรขึ้นมาบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวของคายะนะเป็นเจ้าชายจริงๆนะครับเขาเป็นเจ้าชายจาก khaenriah นะครับ และเขาเป็นทายาทของโคลตายาบอริสนะ ซึ่งเดิมทีเนี่ย khaenriah เนี่ยปกครองด้วยกษัตริย์เออร์มินใช่ไหมแต่ว่าหลังจากเกิดภัยพิบัตินะครับ โดนทรงโดนสาปกันไปเนี่ย ตัวของยาโบริสนะครับก็ยึดอำนาจนะทุกคนนะขึ้นยึดอำนาจ แล้วก็พาชาว khaenriah นั้นไปนับถือตัวของเทพแห่งความมืดแทนนะ และก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับสายเลือดบริสุทธิ์นะครับ เราต้องไปทำความรู้จักกับอาณาจักรแห่งความมืดก่อนนะทุกคนนะ ใน Genshin Impact นี่จะมีหนังสือต้องห้ามอยู่เล่มหนึ่งครับ ถือว่าเป็นหนังสือที่มีความสำคัญที่สุดนะ เพราะว่ามันจะเปิดเผยเนื้อเรื่องทั้งหมดของ Genshin Impact เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้มาแค่ตอนที่หนึ่งเล่มเดียวนะครับ ซึ่งได้มาจาก quest ของลิซ่านะครับ ก็คือมันมีเอบิสครับไปขโมยหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ลิซ่าก็ใช้ให้เราไปตามใช่ไหมพอได้มาปุ๊บเขาก็ยกหนังสือเล่มนี้ไว้กับเรานะครับ อืมมันชื่อหนังสือว่าเจ้าหญิงผิวเผือกนะครับ กับคุณแคระทั้งหกนะ เออมันคือเจ้าหญิงผิวเผือกนะ แต่ว่ามันแปลเป็นไทยเป็นเจ้าหญิงหิมะนะทุกคน เออเราก็มาอ่านกันดูนะครับ เขาบอกว่าในอดีตอันนานแสนนานนะทุกคนนะ มี Night Mother นะครับ หรือว่าแม่แห่งความมืดทั้งปวงนะ เป็นผู้ปกครองอาณาจักรแห่งความมืดครับที่นี่นั้นเป็นดินแดนที่ไม่มีแสงสว่างครับ ไม่มีต้นไม้นะทุกคนนะ แทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตนะครับ มีแต่สิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวซ่อนอยู่ในความมืดครับ แม่แห่งความมืดนั้นก็คือต้น ต้นเหตุของบาปทั้งปวงนะ อันนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบกับพระคัมภีร์ก็น่าจะหมายถึงอามาร่านะครับ หรือว่าพี่สาวของพระเจ้านั่นเองนะครับ พระเจ้านั้นเกิดจากอาณาจักรแห่งแสงนะทุกคนนะเป็นตัวแทนของแสงสว่างนะครับ เออส่วนเอบิสนะครับ ก็คืออาณาจักรแห่งความมืดเนาะ ก็จะมีแม่แห่งความมืดนะครับ ที่เกิดจากพลังแห่งความมืดอยู่นะ ซึ่งสองคนเนี่ยมีมาก่อนที่จะมีเตวัตนะครับ เออ มันจะมีมาก่อนเตวัตเดิมทีนั้นก็จะมีแต่ภพแห่งแสงและภพแห่งความมืดเนาะนี่พี่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะแบบอยู่ด้วยกันอ่ะ เออ แสงกับความมืดจะอยู่ด้วยกันครับ จนกระทั่งพระเจ้าก็สร้างภพแห่งมนุษย์ขึ้นมาเนาะโดยที่อาณาจักรแห่งความมืดนั้นก็จะถูกปกคลุมไปด้วยความชั่วร้ายนะครับของแม่แห่งบาปนี่แหละ เป็นผู้ที่โหดร้ายนะครับ ไม่มีทั้งปากและหัวใจนะ แล้วก็ลงโทษผู้กระทำความผิดอย่างชนิดที่คาดไม่ถึงครับ ก็คือเป็นดินแดนแห่งการชำระบาปนั่นเองนะ แต่ว่ามีสิ่งที่ทำให้เธอหงุดหงิดอยู่อย่างหนึ่งครับทุกคนครับก็คือแสงของพระจันทร์นะทุกคนนะบางทีก็จะเล็ดลอดครับแล้วส่ง ลงมายังดินแดนของเธอนะมันถูกเรียกว่าป่าแห่งแสงจันทร์ครับที่นี่เป็นสถานที่เดียวนะทุกคนนะที่พลังอำนาจของเธอนั้นส่งมาไม่ถึงครับเพราะว่ามันได้รับแสงสว่างจากพระจันทร์ขึ้นมานะและเราก็จะได้รู้ว่าที่นี่นั้นมีมนุษย์อาศัยอยู่ครับเอออาจจะไม่ใช่มนุษย์อย่างที่เรารู้จักนะแต่ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเป็นคนครับอาศัยอยู่ในที่นี่ครับพวกเขานั้นเกิดมาพร้อมกับผิวสีขาวครับผมสีอ่อนและดวงตาสีฟ้านะครับประกายนะทุกคนนะเอ่อภาษาอังกฤษนี่เขาก็ใช้ชื่อว่าดวงตาสีฟ้าที่แบบมีความเปล่งประกายครับดังดวงดาวนะและมีใบหน้าที่สง่างามครับจากจุดนี้นะครับทุกคนครับเราก็น่าจะอนุมานได้ว่าหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายถึงลักษณะนะครับของชาวนรกนั่นเองนะผู้ที่เกิดมาท่ามกลางนรกนะครับหรือว่าสายเลือดบริสุทธิ์ของ khaenriah นะลักษณะเด่นก็คือดวงตานะครับที่เหมือนกับรูปดวงดาวที่เปล่งประกายอยู่นะครับจากหนังสือเล่มนี้ก็จะบอกได้ว่านะทุกคนนะในนรกเนี่ยก็จะมีคนครับอาศัยอยู่ในป่าแห่งแสงจันทร์นะนะซึ่งมันเป็นที่ที่แสงจันทร์นะครับลอดส่องมาได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระจันทร์นะครับถึงมีความเกี่ยวโยงกับ Spiral Abyss นะแล้วก็คนที่นี่ถึงได้บูชาพระจันทร์นะครับซึ่งจากหนังสือเล่มนี้นะเราก็จะได้รู้ว่าคนที่อาศัยอยู่ที่นี่นั้นไม่ได้มีความสุขครับอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานนะนะแล้วก็นอกจากคนแล้วนะครับในความมืดยังมีสิ่งมีชีวิตที่มีความน่าเกลียดน่ากลัวอยู่ด้วยนะมันคือสิ่งมีชีวิตในความมืดนะครับเรายังไม่เคยเจอนะทุกคนนะเพราะว่าเราอยู่ในภพของเตวัตนะครับเป็นซึ่งเป็นภพของมนุษย์เนี่ยเราก็จะเจอแค่สิ่งมีชีวิตจากภพแห่งแสงนะครับซึ่งก็คือพวกมังกรวิชาร์ปนะทุกคนนะแล้วก็จะมีสิ่งมีชีวิตนะครับที่พระเจ้าเป็นคนสร้างเนาะก็คือพวกสัตว์ต่างๆนะครับมนุษย์มนุษย์นะครับแล้วนะครับก็จะมีแบบพวกที่โดนพลังเอบิสนะครับแห่งความมืดกลืนกินก็กลายร่างเป็นปีศาจเป็น monster อะไรแบบนี้นะครับเออแต่ว่าพวกที่เป็นสิ่งมีชีวิตความมืดจริงๆเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิต Abyss เลยเนี่ยเรายังไม่เคยเจอนะเออซึ่งมันจะต้องโหดกว่าพวกที่โดนพลังแห่งความมืดกลืนกินนี่ซะอีกนะทีนี้เนี่ยเนื่องจากมันไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรนะครับทุกคนครับไม่มีสิ่งมีชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่นี่ก็จะต้องหาทางเอาชีวิตรอดครับทุกคนครับเมื่อครั้งที่อาณาจักรซาววินเดเนียลนะครับทุกคนครับล่มสลายเพราะโดนหมุดแห่งสวรรค์ลงทัณฑ์นะนะมันก็มีมนุษย์นะครับหลายคนที่ไม่พอใจนะแล้วก็พยายามจะต่อต้านสวรรค์นะครับมนุษย์เหล่านั้นก็มารวมตัวกันนะทุกคนนะในป่าแห่งแสงจันทร์นี้ครับแล้วก็ตั้งอาณาจักรขึ้นมาใหม่นะทุกคนนะชื่อว่าอาณาจักร khaenriah นะครับอาณาจักร khaenriah นะก็ปกครองด้วยสายเลือดบริสุทธิ์นี่แหละนะก็คือชาวที่เป็นชาวนรกนะครับโดยที่มีกษัตริย์ตาเดียวนะครับหรือว่ากษัตริย์เออร์มินนะเป็นผู้ปกครองครับภายใต้ราชวงศ์ที่ชื่อว่าราชวงศ์สุริยคราสนะและสิ่งที่จะทำให้พวกเขานั้นมีชีวิตรอดนะครับภายใต้ นรกแห่งนี้ได้นั้นก็คือศาสตร์แห่ง khaenriah นะทุกคนนะก็คือศาสตร์ในการสร้างสิ่งมีชีวิตนะครับรูปแบบต่างๆขึ้นมานะด้วยความที่มันไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนะครับเอ่อที่จะอาศัยอยู่ในที่นี่ได้ครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีพลังหรืออำนาจอะไรบางอย่างครับในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาเนาะซึ่งแน่นอนว่าบ่อเกิดแห่งอำนาจเหล่านี้นะครับมันจะต้องมาจากไข่มุกแห่งการสร้างสรรค์นั่นเองนะทุกคนนะหรือว่า The Genesis Pearl นะครับในบทนำของ บี พี นะเวลาที่เราเริ่มแพทนะครับเราก็จะได้ดูฉากนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับว่าในที่สุดสวรรค์นะครับก็ส่งนะทุกคนนะตัวแทนมาจากสวรรค์นะครับเพื่อมาทำลายเจ้า Genesis Pearl นะครับเราไม่รู้ว่าตัวของอาณาจักร khaenriah เนี่ยได้ Genesis Pearl มาจากไหนนะครับแต่ความรู้เกี่ยวกับพลังเอบิสนะและการสร้างเทคโนโลยีนะครับหุ่นยงหุ่นยนต์อะไรที่อาณาจักรนี้มีเนี่ยจนได้ชื่อว่าเป็นอาณาจักรที่สร้างขึ้นด้วยเหล็กและเลือดนะครับแน่นอนว่ามันมาจากลูซิเฟอร์นะทุกคนนะหรือว่านักเดินทางคนที่สองนั่นเองครับผู้มาเยือนคนที่สองนะตอนที่เขามานั้นเขามาพร้อมกับพลังแห่งความมืดแล้วก็เทคโนโลยีเนาะความรู้ของเขานั้นตกทอดมาครับจนมาถึง khaenriah นะ และเป็นไปได้ว่าตัวของไข่มุกเจเนซิสนั้นอยู่ในมือของแม่มดที่มีชื่อว่าไรเดเตอร์นะหรือว่าอะเคมิสโกนั่นเองนะครับจากเนื้อเรื่องที่เราเล่นมาทั้งหมดตอนนี้สิ่งที่เรารู้นะครับก็คือเซเลเทียนะตอนนั้นเนี่ยไม่มีบัลลังก์สวรรค์แล้วนะครับพระเจ้าไม่อยู่แล้วครับแล้วก็ Shade of God ก็ไม่อยู่แล้วนะเพราะว่าคือพวกเนี้ยไม่อยู่ตั้งแต่สมัยของอ่ากษัตริย์เดเชสแล้วนะทุกคนนะเขาก็ได้เชิญนะครับนักเดินทางนะหรือว่าแฝดนั่นเองนะครับมายังเตวัตนะให้มาเยือนเตวัตนะครับและจาก บี พี เราก็จะได้เห็นว่าเขาก็สัญญากับแฝดไว้ว่าถ้าแฝดเนี่ยได้ไข่มุกเจเนซิสกลับมาเนี่ยก็จะมอบตำแหน่งราชาสวรรค์ให้นะสถานที่แรกที่แฝดลงมานะครับยังเตวัตก็คือ khaenriah นี่แหละนะแต่ว่าแฝดลงมาด้วยกันสองคนนะครับแต่ว่ามีแค่คนหนึ่งที่ฟื้นขึ้นมาก่อนนะในเนื้อเรื่องของ Caribert เนี่ยก็จะสอดคล้องกับเนื้อเรื่องอื่นๆที่เราได้อ่านมานะครับตอนท้ายของ quest เนี่ยตัวของโคลต้าก็บอกเอาไว้ว่าเราเนี่ยมาที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนดั่งความหวังนะของชาวเอบิสนะครับเออเหมือนเป็นตัวแทนของเอบิสเลยเพราะว่าตัวของแฝดนั้นมันไม่ได้ใช้ได้แต่พลังแห่งแสงครับทุกคนครับมันใช้พลังแห่งความมืดได้ด้วยนะพวกเขาเนี่ยก็ตั้งแฝดให้เป็นองค์ชายนะครับเออเป็นองค์ชายแห่งแสงนะทุกคนนะถ้าเราอ่านหนังสือนะครับเจ้าหญิงหิมะนะครับกับคนแคระทั้งหกเนี่ยจะเห็นว่าบทที่สองนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ไม่มีเนื้อเรื่องนะแต่ว่าเขามีบทสรุปว่าเจ้าหญิงหิมะนะครับหรือว่าเจ้าหญิงอของ khaenriah เนี่ยเจ้าหญิงเผือกเนี่ยได้พบกันนะครับกับเจ้าชายแห่งแสงนะซึ่งในขณะที่ตัวของเจ้าชายแห่งแสงเนี่ยจริงๆแล้วต้องมีหน้าที่ในการทำลายหรือว่าเก็บเจเนซิสเพียวกลับไปบนสวรรค์นะครับแต่ในตอนที่สามนะครับเขากลับบอกว่า เจ้าชายแห่งแสงนั้นตัดสินใจที่จะช่วยนะครับป่าแห่งแสงจันทร์แห่งนี้ครับเออนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าพอเขาลงมาที่ khaenri'ah เนี่ยเขาก็อาจจะได้เห็นว่าเออที่เนี่ยมันขาดไม่ได้นะไม่งั้นมันจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ครับสิ่งที่ตัวของแฝดทำนะทุกคนนะก็คือออกเดินทางไปทั่วเตวัตนะครับเออพร้อมกับแดนสลิปนะพวกเขาเลยเป็นคู่หูนักเดินทางนะครับคู่แรกนะของเตวัตนั่นเองนะและหลังจากที่เขาเดินทางไปทั่วทั้งเตวัตเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับในเตวัตแห่งนี้นะครับรวมทั้งการมานะของพระเจ้านะครับเออและพวกที่อยู่บนสวรรค์ด้วยนะซึ่งตัวชาว khaenri'ah เนี่ยเขาไม่ยอมรับในสวรรค์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีความรู้อยู่ว่าชาวสวรรค์นั้นเป็นเอเลี่ยนนะครับที่มาจากนอกโลกนะแล้วก็มายึดเอาเตวัตนะครับแล้วก็มาสร้างโลกมนุษย์ขึ้นมาเนาะในเรื่องของเอนคโนมิยะนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีคณะทูตนะครับจาก khaenri'ah เนี่ยพยายามเข้าไปในเอนคโนมิยะแล้วไปขโมยหนังสือนะครับเรื่อง Before Moon and Sun ออกมานะครับแต่ว่าโดนขัดขวางไว้ซะก่อนเนาะตอนนั้นยังไม่มี Abyss Order นะครับซึ่งมันก็คือนี่แหละชาว khaenri'ah เนี่ยแหละในตอนที่สี่นะครับเขาเล่าถึงการพบกันนะครับระหว่างเจ้าหญิงเผือกนะครับกับเจ้าชายแห่งแสงเนี่ยและคนแคระทั้งหกนะเออในตอนที่สี่เนี่ยจะมีคนแคระเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งนะทุกคนนะในเนื้อเรื่องของ Caribert เนี่ยเราก็รู้ว่ากษัตริย์เออร์มินนะทุกคนนะมีกลุ่มนักปราชญ์อยู่นะครับและหัวหน้ากลุ่มนักปราชญ์นั้นก็คือโคลตาอาโบริชนะตระกูลอาโบริชนะครับอาโบริชชื่อคุ้นๆนะเพราะมันคือชื่อของตระกูลคนแคระครับทุกคนครับในนิยายของทางฝั่งตะวันตกนะทุกคนนะถ้าใครเคยดู Lord of the Ring ครับคนแคระที่เฝ้าสมบัตินะของนิเบลุงครับทุกคนซึ่งมันเป็นชื่อเดียวกันนะเพราะฉะนั้นคนแคระในที่นี้นะครับแน่นอนว่าต้องหมายถึงไอ้พวกนักปราชญ์แน่นอนนะและในตอนที่ห้าครับเขาก็จะบอกว่าไอ้พวกนักปราชญ์เหล่านี้นะทุกคนนะหรือว่าคนแคระเนี่ยมันมีแผนการชั่วร้ายอยู่ครับมันมีแผนการชั่วร้ายอยู่เออในเนื้อเรื่องของปีเอโร่นะครับเขาบอกว่าเขาก็เคยอยู่กับแฝดนะทุกคนนะเออที่ละมุดเคยบอกนะครับเขาเคยอยู่กับแฝดนี่แหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่สามารถห้ามกษัตริย์เออร์มินนะครับและไอ้พวกนักปราชญ์น่ะมันทำชั่วได้ครับเราไม่รู้ว่าแฝดนะครับกับไรโดเตอร์แล้วก็ตัวของกษัตริย์เออร์มินและพวกนักปราชญ์เนี่ยทำอะไรลงไปนะแต่ว่าผลที่ได้นะครับก็คือสวรรค์นะทุกคนก็ส่งกองทัพแบบเต็มพิกัดนะครับมายัง khaenri'ah นะรวมทั้งเรียกอาคอนทั้งเจ็ดมาด้วยนะครับเพื่อมาโจมตี khaenri'ah จนย่อยยับนะแถมยังสาปนะครับชาว khaenri'ah นะทุกคนนะให้โดนคำสาปอมตะเข้าไปซะอีกแต่จริงๆแล้วนะครับตัวคำสาปอมตะนะเป็นพลังของเอบิสนะเป็นพลังแห่งความมืดนะครับแต่ว่าตัวของโคลต้ายาโบริสนั้นบอกว่ามันเป็นฝีมือของสวรรค์นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้รายละเอียดแน่ชัดว่าจริงๆแล้ว มันคืออะไรกลไกยังไงนะแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือชาว khaenriah นั้นก็โดนสาปครับโดนสาปไปเลยนะในตอนนั้นเนี่ยตัวของแฝดเองก็ไปปลุกนะครับปลุกตัวทัฟเวลเลอร์ตัวเอกขึ้นมานะทุกคนนะแล้วก็จะพาหนีไปจากที่นี่นะครับแต่ว่าก็โดนสกัดกั้นด้วยอันโนก็อตซะก่อนนะเราไม่รู้ว่าตัวของแฝดนั้นหนีออกมาได้ยังไงนะครับและตัวเราเนี่ยรอดมาได้ยังไงนะครับแต่ว่าเราก็มาฟื้นในอีกห้าร้อยปีให้หลังเนาะแต่จากเนื้อเรื่องของ Caribert นั้นเราก็จะเห็นว่าตัวของแฝดนั้นภายหลังการล่มสลายของ khaenriah เนี่ยเขาก็ยังออกเดินทางอยู่นะจนกระทั่งเขาก็ไปเจอกับยาบอริสอีกรอบหนึ่งนะครับครั้งนี้เนี่ยพวกเขานะได้ไปเจอกับตัวหินผลึกประหลาดนะครับที่ถูกขังอยู่นะซึ่งลักษณะนั้นนะครับค่อนข้างชัดเจนนะอันดับแรกเลยนะครับตัวของแมปลักษณะท่าทางเนี่ยมันคล้ายๆกับวิหารของดวงจันทร์นะครับมีของที่แบบกลับหัวกลับหางนะคล้ายๆกับวิหารพระอาทิตย์นะครับบ่งบอกว่านี่คือสถาปัตยกรรมของของชาวสวรรค์นะทุกคนนะหรือว่าของคนที่อาศัยอยู่นอกโลกครับทุกคนครับเพราะว่ายานอวกาศมันอยู่ในอวกาศครับมันมันกลับหัวกลับหางที่ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากนะอย่างที่สองนะครับคือเจ้าก้อนหินนะที่เราเจอนะครับมันถูกล่ามโซ่นะเออมันถูกล่ามโซ่มันถูกขังไว้ครับมันถูกผนึกไว้นั่นเองนะและมันก็บอกตัวเองว่ามันไม่ใช่พระเจ้าหรอกนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ Primordial One แน่ๆนะทุกคนนะเออบางคนบอกว่านี่คือ Primordial One จริงๆแล้วไม่ใช่แน่นอนครับเพราะมันก็บอกว่ากูไม่ใช่พระเจ้านะเว้ยแต่กูคือคนบาปครับคนบาปนะในพระคัมภีร์คือใครครับทุกคนครับบาปแรกนะก็คือลูซิเฟอร์นั่นเองทุกคนจึงมีความว่าเป็นไปได้ครับว่านี่คือลูซิเฟอร์นะหรือว่าผู้มาเยือนอันดับสองนะครับที่พ่ายแพ้กับพระเจ้าแล้วก็โดนจับขังไว้ที่นี่นะการที่แบบมีโซ่มีอะไรล่ามไว้ก็เหมือนกับเป็นโดนผนึกอยู่นะครับและด้วยพลังที่เขาใช้ด้วยเป็นพลังจาก Abyss นะหรือว่าพลังจากความมืดครับซึ่งคนที่จะใช้พลังของ Abyss ได้นะทุกคนนะก็จะมีแค่ชาวพระเจ้าแหละนะทุกคนนะก็มีแบบพวกพระเจ้านะครับแล้วก็ตัวเอกนะครับแล้วก็ต้องเป็นแบบพวกนักเดินทางอ่ะพวกเอเลี่ยนนะนะที่ออกมาจากนอกโลกครับซึ่งถ้าไม่ใช่พระเจ้านะทุกคนนะมันก็มีอย่างเดียวครับพี่ก็ฟันธงให้ได้เลยนะว่าไอหินก้อนนั้นอ่ะมันคือลูซิเฟอร์นะหลังจากได้รับพลังของลูซิเฟอร์นะครับตัวของ Caribert ก็ระเบิดพลังออกนะตัวของโคลต้ายาโบริสเนี่ยก็บอกเราว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ Caribert สามารถถักทอโชคชะตาของเขาได้อะไรแบบนี้มันแปลมันแปลจีนมาเป็นอังกฤษแล้วแปลอังกฤษมาเป็นไทยนะทุกคนนะแต่จริงๆถ้าเราไปอ่านนะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเข้าใจว่าตัวของ Caribert นั้นมันได้กลายร่างครับมันกลายเป็นกี่แห่งโชคชะตาทุกคน Loom of Fate มันไม่ได้แปลว่าถักทอโชคชะตาแต่มันแปลว่ากี่แห่งโชคชะตาครับกี่แห่งโชคชะตาคืออะไรแล้วถ้าใครเคยดูหนังฝรั่งครับมันก็จะมีไอ้ของที่ลักษณะแบบนี้นะจากอย่างเช่นหนังเรื่องหนึ่งนะครับที่มันยิงกระสุนโค้งได้นั่นน่ะชื่อ Wanted นะครับหรือว่าหนังอีกหลายเรื่องนะครับที่มันเกี่ยวกับพระเจ้าเกี่ยวกับเอเลี่ยนเนี่ยมันก็จะมีของที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งอะนะที่พระเจ้านะครับเอาไว้ใช้ กำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์นั่นเองนะซึ่งจากเนื้อเรื่องเนี่ยตอนนี้ Caribert นะครับมันกลายเป็นกี่แห่งโชคชะตาไปแล้วนะซึ่งหมายความว่ามันน่าจะกลายเป็นอะไรบางอย่างครับทุกคนครับที่สามารถมอบพลังให้กับคนอื่นๆได้นะเพราะว่าจากคำพูดของลูซิเฟอร์นะครับมันบอกว่าเนี่ยจงกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของสวรรค์นะครับอยู่เหนือโชคชะตานะดังนั้นนะครับมันอาจจะกลายเป็นอะไรบางอย่างทุกคนที่สามารถมอบพลังให้กับพวกเอบิสนะครับแล้วกลายไปเป็นพวกเลกเตอร์ฮีโร่อะไรได้นะหลังจากนั้นนะครับแฝดก็เลยตัดสินใจนะทุกคนนะย้ายข้างนะครับไปเข้ากับพวกยาโบลิสนะแล้วก็ดำเนินการนะครับสร้างองค์กร Abyss Order ขึ้นมานะครับยาโบลิสนั้นก็สร้างรูปปั้นมนทินนะครับที่เป็นรูปเทพห้อยหัวอะไรนั่นนะนะทุกคนนะซึ่งพี่คิดว่าเขาน่าจะสร้างมาจากตัวของ Caribert นี่แหละเออแล้วตัวของแฝดก็เริ่มดำเนินการนะครับถักทอโชคชะตานะหรือว่ากำหนดชะตาชีวิตใหม่ของมนุษย์นั่นเองนะครับเนื้อเรื่องที่เรารู้ก็คือตัวของแดนสลีฟนะซึ่งเคยเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของตัวแฝดเนี่ยไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้นะครับไม่เห็นด้วยกับพวก Abyss Order และก็การที่ตัวของยาโบลิสนะตอนตอนนี้ก็คือก็ยึดอำนาจนะครับการปกครองของกษัตริย์เออร์มินนะนะแล้วก็พาชาว khaenriah เนี่ยพากันมานับถือเจ้าลูซิเฟอร์นี่แหละนะให้เป็นพระเจ้าของพวกเขานะครับตัวแดนสลิฟซึ่งเป็นชาว khaenriah ซึ่งเกลียดพระเจ้านะครับเออซึ่งเขาก็รับไม่ได้นะกับการกระทำแบบนี้นะครับเขาก็พยายามจะทำทุกอย่างนะเพื่อขัดขวางพวก Abyss Order นะครับปีเอโร่เองนะซึ่งก็รับไม่ได้เหมือนกันครับปีเอโร่นั้นก็เกลียดทั้งพระเจ้านะครับแล้วก็เกลียดพวกเอบิสไปด้วยเลยนะตอนนี้นะครับเพราะว่า เขาก็พูดชัดเจนนะนะสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นมาจากไอ้พวกนักปราชญ์ไอ้พวกกษัตริย์เออร์มินไอ้พวกแฝดไอ้พวกอะไรพวกนี้แหละนะเป็นคนเริ่มก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไปเข้ากับตัวของซาริซานะทุกคนนะเพื่อต่อต้านพวกเอบิสนะครับและต่อต้านสวรรค์ไปด้วยนะเออพวกฟาตุยนี่ก็เลยเหมือนตัวแทนนะครับของมนุษย์นะที่เกิดในเตวัตนะครับเออเป็นฝั่งมนุษย์ที่ไม่ยอมรับการปกครองจากสวรรค์แล้วนะครับและก็ไม่ยอมรับการปกครองจากพวกเอบิสด้วยนะและในตอนท้ายของ quest นะครับตอนท้ายของ quest เนี่ยเขาได้แบบบอกเป็นในๆนะครับว่าตัวของยาโบริสนั้นสุดท้ายก็สามารถล้างคำสาปตัวเองได้จริงนะครับเออเขาสามารถล้างชะตาชีวิตของตัวเองที่ถูกสวรรค์เป็นคนกำหนดไว้เนี่ยได้จริงๆนะครับซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แก้ไขความสงสัยกังวลนะครับของหลายๆคนที่มีมานานแล้วว่าตัวขยะเนี่ยมันมาจาก khaenriah ทำไมไม่โดนคำสาปนะครับตัวของตระกูลยาโบริสเนี่ยเอาขยะมาทิ้งไว้ที่มอนโดนะครับโดยบอกว่าเนี่ยขยะนี้อาจจะเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเขานะซึ่งก็จะเป็นไปได้หลายอย่างครับเออพี่ว่าหนึ่งเลยคือขยะ อาจจะรักษาตัวเองหายจากคำสาปได้นะทุกคนนะด้วยความที่ขยะนั้นตอนแรกพี่ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นชาว khaenriah แล้วทำไมตัวมันดำครับทุกคนครับเออนี่อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ครับทุกคนครับเพราะว่าการล้างคำสาปนั้นมันเขียนชะตาชีวิตใหม่นะทุกคนนะให้กับคนคนนั้นครับเออเลยอาจจะทำให้คายะเนี่ยเดิมทีที่จะต้องเป็นคนขาวนะทุกคนนะเลยกลายเป็นผิวคล้ำแทนนะครับและดวงตาของเขาครับที่จะต้องเป็นรูปดวงดาวสว่างสดใสเนี่ยก็กลายเป็นดวงดาวที่มืดมิดแทนนะครับคือแบบเป็นในสิ่งที่ตรงกันข้ามอ่ะกับสิ่งที่เคยเป็นอ่ะเออนี่ก็คือความเอ่อทฤษฎีของพี่เองนะและการที่เอาคายะนะครับไปปล่อยไว้ที่มอนโดเนี่ยก็อาจจะเพื่อทดสอบนะครับว่าตัวของชาว khaenriah เนี่ยที่ได้รับการล้างคำสาปแล้วเนี่ยจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในเตวัตได้จริงๆหรือเปล่าครับเออจะแบบโดยที่เซเลเทียนั้นไม่สามารถเอะใจหรือว่ามองเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้นะครับนี่ก็คือทฤษฎีของพี่นะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ